เจี๊ยะ <laughs> เช้าอีกแล้ว นี่นี่นิดบัวแก้วอะไรมา เหมือนเต้งเน่งปิ่นโต ใส่ข้าวนะจ๊ะ <laughs> นี่เลย อื้อหือหนึ่งชั้น สองชั้นนะจ๊ะ ดูกับข้าวนะครับ นี่นิดบัวแก้วเป็นคนทำ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอเจเจตูนเหรอ
นี่นี่ทำอันนี้ต้มไข่
เจตูนทำนะครับ ลาบ ส่วนอันนี้ก็คือ ป้าแมวหน้าวัดอีกแล้วครับท่าน
ปลาดุกใส่ใบชะพู
อืมปลาดุกใบชะพู ส่วนนิดบัวแก้วนู่นครับ ไข่ต้ม <laughs> เป็นคนทำ <laughs> นิดบัวแก้วสกุลคำภูพานอีกแล้วครับท่าน มาดูกับข้าวเจ๊แมวดีกว่า อื้อหือน่ากินจริงๆกับเจ๊ตูน อื้อหือมีฝีมือเจ๊ตูนนะจ๊ะ เจ๊ดีกว่าขนมปังปิ้ง <laughs> อีกหนึ่งอย่างที่เราอยากกิน พอดีเราซื้อนี่มา นี่เลยอื้อหือราดมันลงไปนะ นี่ แกงแกงปลาดุก ใบชะพู ใส่กับขนมปัง สุดยอด อื้อหือฟินเลย อร่อยว่ะอืมอร่อยจริง
ขนมปังไหมปังไม่ไหม
อืม
โอ้ย
อื้อหือสกลนครภูพานดูดิ
ต้มไข่จ้ะ
ต้มไข่แบบว่า ยางมะตูมเลย
ไข่ยางมะตอยอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สุดยอดเลยอืมลาบเจตุนอื้อหือฟินจริงอืมเจ๊แมวทำอร่อยนะเนี่ยปลาใบชะพูเนี่ยอื้อหือสุดยอด สุดยอดจริง ให้ดูอื้อหือพบกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายปิดละ